กราเบียล อักบอรฮอนเชื่อได้เลยนะว่า Liverpool จะเก็บได้ 92 แต้มและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนนะ เอาละยังไงงานนี้รับกันแน่นรุกก็เดือดนะฮะคาดไรอัพ Liverpool หากได้โรเบน อาโบริมกุมบังเขียนจริงในครั้งนี้ เอาละยังไงชัดตันฟันธงบิ๊กแมตช์ Liverpool บุกโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดทำศึกแดงเดือดกับด้านของแมนยูในช่วงสัปดาห์นี้ เอาละยังไงแมกก้าหนึ่งเดียวจากหงทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกแมตช์เดย์ที่ 31 ในครั้งนี้นะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้กราเบียล อักบอรฮอนนะครับนักวิจารณ์ชื่อดังได้ออกมาแสดงทัศนะส่วนตัวล่าสุดโดยตัวของเขาเองนั้นเชื่อได้เลยนะว่า Liverpool นั้นอยู่ในตำแหน่งทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในรายการนี้ซึ่งเป็นความคิดเห็นที่เหมือนกับเหล่าบรรดากูรูคนอื่นๆรวมไปถึง บ่อนรับพนันถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษต่างก็ออกมาแสดงความเชื่อมั่นได้เลยนะว่า Liverpool มีโอกาสสูงมากเลยนะที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในรายการนี้เพียงแต่ว่ากราเบียล อักบอรฮอนนั้นได้วิเคราะห์นะฮะ เชิงลึกที่ละเอียดกว่านั้นและเชื่อได้เลยนะว่า Liverpool จะไร้พ่ายในอีก 9 นัดที่เหลืออยู่และก็คว้าแชมป์ไปครองได้แบบไม่กดดันอะไรมากมายนัก โดยทางด้านกราเบียล อักบอรฮอนได้พูดถึงเรื่องนี้ผ่านรายการทางช่องทอล์กสปอร์ตนะฮะโดยกล่าวเลยนะว่าความคิดเห็นของผมนั้นก็เหมือนกับเหล่าบรรดากูรูท่านอื่นๆโดยผมเชื่อว่า Liverpool นั้นกำลังอยู่ในตำแหน่งที่ดีเป็นอย่างมากที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในฤดูกาลนี้และจะเป็นการสั่งลาเอเจนต์ ลาเจเกนคอฟนะฮะแบบสุดยิ่งใหญ่และตอนนี้ตัวของผมเองนั้นก็มองเห็นภาพของขบวนรถแห่และก็แฟนบอล Liverpool จำนวนมากออกมาฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้กันแล้วตอนนี้มันชัดเจนเป็นอย่างมากเลยว่า Liverpool จะคว้าแชมป์ตามความคิดเห็นของผมพวกเขาอยู่ในจุดที่ดีเป็นอย่างมากนั่นคือมีคะแนนนำหน้าทั้งอาร์เซนอลและก็ Manchester United 2 และก็ 3 แต้มตามลำดับและที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ผู้เล่นตัวหลักของ Liverpool นั้นกำลังทยอยกลับมาเรื่อยๆนะฮะและพวกเขาเองนั้นกำลังจะมีทีมที่สมบูรณ์แบบในเร็ววันนี้ซึ่งนั่นก็ถือได้เลยนะว่าเป็นการกลับมาที่ถูกที่ถูกเวลาของทางด้าน Liverpool และจะเป็นทีมที่ แข็งแกร่งกว่าในเวลานี้อย่างแน่นอนดังนั้นแล้วผมจึงเชื่อมั่นได้เลยนะว่าจากเกมการแข่งขันที่เหลืออีกเพียงแค่ 9 นัดในเกมที่ Liverpool จะ ไม่แพ้ใครอย่างแน่นอนนะฮะแม้แต่ Manchester United และก็ท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์โดยการาเบียล อักบอราฮอนได้กล่าวต่อไปนะว่าความคิดเห็นของผมเชื่อได้เลยนะว่า Liverpool จะเก็บคะแนนได้ทั้งสิ้น 92 แต้มในฤดูกาลนี้และมันก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในฤดูกาลนี้ผมขอวิเคราะห์เลยนะว่า 9 เกมที่เหลือต่อจากนี้ไป Liverpool จะเก็บชัยชนะได้ 8 นัด และจะมีหลุดเสมอ 1 นัด ซึ่งผมมองว่าจะเป็นโอกาสที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดในช่วงสัปดาห์นี้ แต่หลังจากนั้น Liverpool จะกลับมาเร่งเครื่อง และเก็บชัยชนะในอีก 7 นัดที่เหลือ และเข้าป้ายเป็นอันดับที่ 1 อย่างไม่ยากเย็นนักในขณะที่เดียวกันผมมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนั้น พวกเขามีเกมต้องพบกับทีมใหญ่ ซึ่งถือได้เลยนะว่าเป็นโปรแกรมที่หนักพอสมควร แต่ผมเชื่อได้เลยนะว่า Manchester United นั้นจะเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง แต่จะไม่สามารถไล่ตามความ Liverpool นะฮะได้ทัน และก็จบฤดูกาลด้วยการมีทั้งหมด 89 แต้ม และในส่วนของอาร์เซนอลนั้น พวกเขามีเกมหนักรอพวกเขาอยู่หลายเกม และมีโอกาสที่ทำแต้มหล่นหลายนัด ดังนั้นความน่าจะเป็นของผมก็คืออาร์เซนอลจะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่ 3 โดยเก็บไปได้ทั้ง 85 แต้ม ทั้งหมดนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของกราเบียลอักบอราฮอนเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ และผมและเพื่อนๆก็คิดว่า Liverpool จะเก็บได้ 92 แต้ม และก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ได้หรือไม่ในครั้งนี้ อะไรยังไงตอนนี้มีความเป็นไปได้ว่าทางด้านของโรเบน อาโมริม เทรนเนอร์คนหนุ่มชาวโปรตุเกสนะฮะอาจจะเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ Liverpool หลังจากที่เจ้าตัวนั้นประกาศชัดเจนแล้วว่าไม่การันตีอยู่คุมทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนในฤดูกาลหน้าต้นสังกัดในลีกสูงสุดแดนฝอยทองในครั้งนี้ โดยงานนี้อาโมริมกลายเป็นตัวเต็งที่รับบทบาททายาทของเจเกนคอฟซึ่งอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ หลังชาบีอารอนโซเทรนเนอร์ชาวสเปนิชยืนยันอย่างเป็นทางการจะอยู่กับทางทัพห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไป ในกรณีที่อโมริมถูกเลือกให้นั่งเก้าอี้นายใหญ่หงแดง Liverpool การนี้เจ้าตัวคงจะนำระบบการเล่นที่ชื่นชอบนั่นก็คือระบบ 3-4-3 ที่ช่วยให้สปอร์ติ้งประสบความสำเร็จมาใช้กับ Liverpool และถ้าหากเป็นเช่นนั้นจริง 11 ตัวจริงของสโมสรจะเป็นแบบไหนลองไปพิจารณากันได้เลย เริ่มไปที่ผู้รักษาประตูนะฮะจะเป็นทางด้านของอาริซงเบเกอร์ นี่คือตำแหน่งที่ง่ายที่สุดในการจัดเพราะว่าอาริซงเบเกอร์ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งของทีมแม้ว่ากุนซือจะเปลี่ยนแต่ว่าความไว้วางใจตำแหน่งผู้รักษาประตูยังคงเป็นนายทวารชาวบราซิเลียนเหมือนเดิมถึงแม้ช่วงที่ผ่านมาเควิน เคริเฮอร์จะทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมก็ตามทีแต่ยังเร็วเกินไปที่จะเป็นตัวจริงและอโมริมเองนั้นก็คิดเช่นนั้นเพราะอาริซงเองเต็มไปด้วยประสบการณ์และความเหนียวหนึบฉะนั้นแล้วการใช้งานเขาเป็นตัวหลักที่หน้าปากประตูนะครับเป็นสิ่งสำคัญในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นทางด้านของโชโกเมส เฟอร์จิล ฟานไดค์และก็อิบราฮิมาโกนาเต้งานนี้ต้องบอกเลยว่านี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจเพราะทางด้านของอโมริมเนี่ยใช้ระบบ 3 เซนเตอร์ตั้งแต่ที่เข้ามารับงานกุมบังเหียนสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างไรก็ตาม Liverpool ไม่ได้มีขุมกำลังที่ทำแบบนั้นด้วยเหตุผลนี้พวกเขาจึงมีระบบการเล่น 2 เซนเตอร์แบ็กในยุคของเจเกนคอฟนะ โดยงานนี้ทางด้านของสปอร์ติ้งนั้นอาโมริมมีอุสมานดิโอมอง เซบาสเตียนโกอาเดส อดีตเด็กเก่าของทางด้านเดอะเรช และก็กอนซาโร อินาซิโอ ขณะที่ Liverpool มีเฟอร์จิล ฟันไดกัปตันทีมชาติชาวดัช ซึ่งแน่นอนนะว่าจะได้ยืนอยู่ตรงกลางใน 3 แนวรับในครั้งนี้ส่วนอิบราฮิมาโกนาเต้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะได้ยืนเคียงข้างกับฟันไดต่อไป ขณะที่อีกหนึ่งรายแน่นอนนะว่าโจโกเมสที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นซะเหลือเกินและฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะเล่นกองกลางกองหลังตัวกลางแบ็กซ้ายแบ็กขวาและกองกลางดังนั้นจะได้เล่นเป็นตัวจริงเหนือกว่าจาเรคอนซ่ากองหลังดาวรุ่งซะอีกต่อมาตำแหน่งวิงแบ็กนะฮะกองกลางตัวริมเส้น งานนี้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดรูโรเบอร์สันรับบทนี้ไปปกติแล้วผู้เล่นอยู่ทางริมเส้นของอโมริมจะต้องมีความสามารถที่หลากหลายและรับผิดชอบงานเยอะมากงานนี้ต้องบอกได้เลยนะว่าเป็นการตั้งคำถามนะว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนเหมาะสมที่จะรับบทบาททางฝั่งขวาในครั้งนี้หรือไม่ถ้าหากวันศักยภาพของนักเตะนั้นต้องบอกนะว่าบรองเทนเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าหากยืนตรงกลางนะอย่างไรก็ตามอเล็กซานเดอร์อาร์โนยังคงเป็นหนึ่งนะฮะในตำแหน่งวิงแบ็กขวามากกว่าคอนเนอร์แบชลีย์เพราะความหลากหลายของเขาและการเปิดบอลที่แม่นยำซึ่งก็ยังมีประโยชน์กับทีมด้วยเหตุนี้จึงไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะเปลี่ยนตำแหน่งของเขาในครั้งนี้อย่างสิ้นเชิงเลยนะต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นด้านของวาตารุเอนโด อเล็กแม็กอลิสเตอร์ โดยการนี้ทางด้านของสลับตำแหน่งนี้ไม่ต้องมีอะไรสงสัยเลยนะว่าใครที่จะเหมาะสมในการลงสนามเพราะทั้งวาตารุเอนโดและก็อเล็กแม็กอลิสเตอร์เล่นกันได้อย่างลงตัวนะฮะซึ่งพวกเขาเองก็แสดงให้เห็นแล้วในรายการนี้เพราะทั้งสองคนเป็นส่วนผสมที่ลงตัวและนี่คือคู่หูที่ทางอโมริมต้องการเป็นอย่างมากการที่ Liverpool มีเอนโดคอยยืนทำหน้าที่เป็นกองกลางตัวรับทำให้สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 ได้เล่นในตำแหน่งที่เขาถนัดและช่วยปั้นเกมบุกให้กับทางท่านของเดอะเรดได้อย่างสมบูรณ์แบบและยังมีทีเด็ดเรื่องการยิงไกลกันอีกด้วยซึ่งนี่คือสิ่งที่ช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องในครั้งนี้ต่อมาตำแหน่งสุดท้ายก็คือแนวรุกซ้ายและก็ขวา Mohamed Salah และก็บรูดิอาสโดยการนี้อโมริมมักจะใช้ผู้เล่นแนวรุกยืนกึ่งปีกนะฮะยืนอยู่หลังหน้าเป้าเสมอในกรณีที่ Mohamed Salah ยังไม่ได้ย้ายไปไหนแน่นอนว่าอโมริมจะต้องเลือกใช้งานเขาลงทำหน้าที่เป็นแนวรุกทางฝั่งขวาเพราะด้วยประสบการณ์และก็ศักยภาพของบังโมยังสามารถปั้นเกมให้กับทางทีมได้ขณะที่บรูดิอาสเป็นตัวหลักทางฝั่งซ้ายดังนั้นนี่คือ2แนวรุกริมเส้นที่จะช่วยปั่นป่วนเกมรับคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพส่วนกำลังสำรองอย่างโคดี้กักโปและก็ติโก้โชต้านั้นพร้อมที่จะสอดแทรกหรือว่าลงไปเปลี่ยนเกมเมื่อยามจำเป็นสำหรับทางด้านของฮาวิเอเรียสเองก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันเพราะเขาเคยรับบทบาทนี้ในยามที่ King of Egypt ไม่ได้ลงสนามส่วนอีกรายก็คือโซวอกไซ เนื่องจากว่าตำแหน่งกองกลางในครั้งนี้แล้ว เขายังสามารถเล่นเป็นแนวรุกฝั่งขวาได้อีกเช่นเดียวกันนะ สุดท้ายก็จะเป็นหน้าเป้านะฮะ ดาร์วิน นูเยส ใครๆก็รู้ โดยการนี้สไตล์การเล่นดาร์วิน นูเยสถือว่าจะเหมาะเจาะลงกับระบบของอโมริมอย่างแท้จริง เพราะด้วยศักยภาพร่างกายและความแข็งแกร่ง แรงกระตุ้นในการเล่นและความรวดเร็ว มีอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้ว กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยรายนี้มีอยู่ทุกอย่างครบครันเลยนะ Liverpool มีโอกาสล้างตากับทางด้านของแมนยูกันอีกครั้งหลังจากที่แพ้มาในเกมแดงเดือดในศึก FA คัพรอบ 8 ทีมสุดท้ายเมื่อช่วงเดือนก่อน โดยการนี้ทางด้านของคริสซัตตันออกโรงนะฮะทำนายผลคู่บิ๊กแมตช์ที่ทางด้านของแมนยูจะเปิดสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่าง Liverpool โดยมี 3 แต้มเป็นเดิมพัน โดยคุณไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยนะว่า Manchester United นั้นดูเหมือนจะเป็นการยกระดับเกมของพวกเขาเมื่อเผชิญหน้ากับ Liverpool ซึ่งจะทำให้รู้สึกโกรธมากหากผมเป็นแฟนบอลแมนยูพร้อมกับตั้งคำถามนะว่าและทำไมไม่เล่นแบบนี้ในเกมอื่นๆกันบ้างนะผมอยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในเกมคืนวันพฤหัสบดีที่ทางด้านของแมนยูต้องพ่ายแพ้ต่อทางด้าน chelsea และก็ได้ยินได้ว่าผู้จัดการทีมของพวกเขาเอริกเทนฮากพูดถึงพัฒนาการของทีมที่เกิดขึ้นในเกมดังกล่าว ซึ่งผมไม่ได้เห็นอะไรเลยนะอาริอันโดกานาโชก็สร้างความประทับใจให้กับผมมากที่สแตมฟอร์ดบริดจ์แต่ผมก็ยังคงกังวลใจเกี่ยวกับเกมรับของเขากับสิ่งที่เป็นเดิมพันสำหรับทาง Liverpool ในตอนนี้ผมมองไม่เห็นเลยนะว่าแมนยูจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ